สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็ได้ฤกษ์มาจัดกระเป๋าเตรียมไปคลอดแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เกือบ 39 วีคแล้วค่ะ ขาดไปอีก 2 วัน เราก็ฝากครรภ์ที่บำรุงราษฎร์นะคะ เขาก็จะมีเอกสารมาให้เราเป็นคำแนะนำการฝากครรภ์ว่า อาการเตือนก่อนคลอดเป็นยังไง ต้องเตรียมตัวอะไรมาบ้าง ก็มาเริ่มอย่างแรกกันเลยนะคะ เอกสารที่ใช้ในการทำสูติบัตรของลูกมีอะไรบ้าง อันนี้เราก็เตรียมมาแล้วเรียบร้อย ก็จะมีสำเนาบัตรประชาชนของบิดามารดา 1 ชุด แล้วก็สำเนาทะเบียนบ้านที่จะแจ้งย้ายบุตรเข้านะคะ 1 ชุด สำเนาทะเบียนบ้านของบิดามารดา เตรียมเรียบร้อยอย่างละชุด แล้วก็ทะเบียนสมรสก็สำเนาไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ สำคัญอีกอันนึงก็คือชื่อของบุตร เขาบอกว่าถ้ายังไม่มีชื่อจริงเราก็ แจ้งเป็นชื่อเล่นก่อนก็ได้ แล้วก็ค่อยแจ้งเปลี่ยนอีกทีนึงตอนหลัง ต่อไปเราก็จะเริ่มที่ของของคุณแม่ก่อนละกันเนาะ มาเตรียมไปก็จะมีชุดวันกลับ อันนี้เห็นมา2ชุดเพราะว่ายังเลือกไม่ได้ว่าจะเอาชุดไหนดี ก็เลย เอาไปเผื่อก่อน เดี๋ยวค่อยไปเลือกอีกทีตอนบ้านกันนะคะ ต่อมาก็จะเป็นชั้นในของคุณแม่ก็จะมีเสื้อให้นม ขออนุญาตโชว์ หน่อยละกันว่ามันเป็นแบบไหน อันนี้เขาใช้ของวาโก้นะคะ มันแบบนุ่มมากเลย ใช้ดี เตรียมไปประมาณ3ตัว กางเกงในเราก็เตรียมไปไม่เยอะ เพราะว่าเราจะใช้ผ้าอนามัยเป็นแบบกางเกง วันนี้ของโซฟี ก็จะมีไซส์ M กับ L อันนี้เราก็เลือกไซส์ใหญ่มาก่อน ตอนแรกคุณหมอเขาจะให้ใช้แบบห่วงก่อน ก็เปลี่ยนเป็นแบบนี้เพราะว่าแบบห่วงรู้สึกว่ามัน ขยับตัวไม่ค่อยสะดวก แต่อันนี้คือสะดวกมากไม่ต้องกลัวเลอะ แล้วก็ ซึมซับได้ดีเพราะว่าหลังคลอดเนี่ยมันจะแบบน้ำคาวปลาออกเยอะมาก ก็ อันนี้มาม่าก็เตรียมไป2แพ็ค แล้วก็คิดว่าน่าจะพอนะสำหรับ3วัน ต่อไปก็เป็นผ้าเช็ดตัว อันนี้ที่โรงพยาบาลก็มีให้แหละ แต่ว่า ช่วงนี้โควิดเราก็ไม่ค่อยอยากใช้ ของส่วนกลางเท่าไหร่ ก็เลยเตรียมไปเอง แล้วก็อันนี้เป็นชุดอุปกรณ์อาบน้ำ แชมพู สบู่ ยาสีฟัน แปรงสีฟันทุกอย่าง คือจริงๆโรงพยาบาลก็มีให้นะคะ แต่ว่าเราก็เอาไปเผื่อดีกว่า เผื่อว่าไม่ถูกใจเรา ก็ใช้ของเรา น่าจะดีกว่า แล้วก็อันนี้ ไบโอออยล์ค่ะ เป็นออยล์ที่ทา ท้องแตกลาย หมดไปหลายขวดแล้ว ก็ดีนะคะ ไม่ ทำให้เราไม่คัน ส่วนอันนี้ก็จะเป็นกระเป๋าเครื่องสำอาง ไม่ต้องแกะเนาะ เอาไปเผื่อให้หน้าเราไม่โทรม อันนี้ก็เป็นกระเป๋าครีมทาหน้าอะไรพวกนี้ค่ะ ไดร์เป่าผมคู่ใจ ที่โรงพยาบาลก็น่าจะมีให้เหมือนกัน แต่ว่าเอาไปเองดีกว่า อันนี้แรงแรงดีแห้งเร็ว อันนี้สำคัญมาก แมส แบบ 3D อันนี้เพิ่งสั่งมาเมื่อ 2 วันก่อนก็มาส่งแล้วทันใจมาก เราก็ใช้เป็นของยูนิชาม มี 30 ชิ้น ก็มีเอาอันนี้ไปเผื่อ บอกว่ามันเป็นทรงแบบเกาหลีอะ แล้วก็อันนี้จะเป็น Baby Wipe กับเป็นทิชชู่ที่ผสมแอลกอฮอล์แล้ว เป็น food grade ก็ใช้ดีนะคะ อันนี้ใช้มาแบบ 2-3 ห่อแล้ว พอเช็ดก็จะรู้สึกเย็นๆ เราก็เตรียมไป 2 อัน 2 แพ็ค แพ็คละ 10 ชิ้น แล้วก็อันนี้ของ 3M เป็นอันเล็กๆ อันนี้เห็นคุณหมอเขาก็เอาไว้เช็ดแผลตอนก่อนจะลงเข็มฉีดยา แล้วก็จะเอาไว้เช็ดพวก โทรศัพท์มือถือ iPad หน้าจอที่เราแบบหรือ ตัวเครื่องที่เราสัมผัสกับข้างนอก ก็จะใช้ตัวนี้เช็ด ก็อันนี้เป็น Baby Wipe อันนี้ Pigeon แล้วก็ของ Kindy เอาแพ็คเล็กไปอันนึง แพ็คใหญ่ไปอันนึง ก็ไม่รู้ว่าจะได้ใช้ไหมเตรียมไปเผื่อก่อน โอเค ต่อมาก็จะเป็นของป๊าป๊า ป๊าก็มีแค่นี้ เสื้อผ้าทั้งหลาย แล้วก็อุปกรณ์ใช้ ในห้องน้ำ แล้วก็เครื่องประทินผิว ที่สำคัญ ขาดไม่ได้ก็คือกล้องถ่ายรูป ป๊าก็ยังเห่อเหมือนเดิม ถึงแม้จะเป็นคนที่สองแล้วก็ตาม ห้ามลืมเด็ดขาด แล้วก็จะมีที่ชาร์จแบต โทรศัพท์กับที่ชาร์จ iPad นะคะ พอดีใช้อยู่ก็เลยไม่ได้หยิบมา ต่อไปก็จะเป็นของคุณลูก อ่ะ อันนี้ก่อน อันนี้คือใช้ตั้งแต่ของเอวาแล้ว ของคนแรก ก็เอาไปด้วยให้คนที่สอง เป็นบล็อกไม้ไว้บอกวันว่าแบบวันนี้เขาเกิดมาเป็นกี่วันแล้ว 1 วัน 2 วัน 3 วันอะไรเงี้ยค่ะ คือมันมีทั้ง day ทั้ง month ทั้ง year เลย คือใช้ได้ยาวเลย จนโตเลยแหละ อันนี้เป็นป้าย welcome ตัว W อันนี้ก็เป็นป้ายชื่อ อย่างนี้เป็นตัวแบบนี้ น่ารักมาก อันนี้คือโรงพยาบาลเขาก็แจ้งว่าแล้วแต่คุณแม่เลยว่าจะเอาชุดไปไหม เพราะว่าที่โรงพยาบาลนะเขาก็มีให้อยู่แล้ว1ชุด ก็ถ้าจะเตรียมไปก็เตรียมพวกถุงเท้า ถุงมือ ผ้ากันเปื้อนหมวกอะไรเงี้ยค่ะ ให้ครบเซตก็ได้ เพราะว่าถ่ายรูปออกมาก็จะน่ารักดี ต่อไปก็จะเป็นผ้าห่อตัว คือที่บำรุงราษฎร์เขาก็มีให้เหมือนกันวันกลับ เราอาจจะเตรียมไปด้วยก็ได้ มันก็จะเป็นประมาณนี้ มีแบบ ให้สวมที่หัวก่อนแล้วก็แบบพัน เดี๋ยวพี่พยาบาลเขาก็จะ ทำให้เราเองถ้าเรามีเตรียมไปนะคะ ต่อไปอันนี้ก็จะเป็นผ้าอ้อม คือทั้งเซตนี้เป็นของอีฟลินหมดเลยนะคะ เพราะว่าใช้ตั้งแต่เอวาแล้ว แล้วก็ไปซื้อที่งาน แล้วก็เหมามาหมดเลย เพราะว่าอยากให้ถึงขั้นที่มันลดเปอร์เซ็นต์ได้สูงสุดก็เลยซื้อมา เป็นผ้าพาดไหล่ เดี๋ยวลองทำให้ดูก่อน แล้วเราก็เอาคุณลูกพาดตรงนี้ อันนี้มันจะเป็นแบบว่านมนวมหน่อย มันก็จะนุ่ม แล้วก็ซับ น้ำลายได้เวลาเขาแบบ น้ำลายยืดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ต่อไปจะเป็น ผ้าคลุมให้นม เผื่อตอนเราอยู่บนรถให้ลูกดูดเต้าได้ อ๋อ แล้วก็เสื้อวันกลับอะค่ะ ชุดวันกลับอะ เราต้องเอาเป็นแบบที่ให้นมได้ด้วย ที่หม่าม๊าเตรียมไปก็เป็นแบบให้นมได้แบบเป็นซิปเปอร์ อ่ะ ต่อไปเป็น ของ เน้นๆขาดไม่ได้เลยก็คือตัวนี้ Spectra S1 Plus อันนี้จะเป็นอุปกรณ์ที่ต้องใช้ ในการต่อเข้ากับเครื่องปั๊มนมนะคะ ก็จะมีกรวยปั๊มนมสองข้าง ตัวกันน้ำนมย้อนนะคะ ต่อแบบนี้ แล้วก็ เอาไปเข้ากับกรวยปั๊มของเรา แล้วก็ตัวนี้จะเป็นวาล์วปากเป็ดอะค่ะ ไว้ให้แบบเป็นช่องสำหรับน้ำนมไหลตรงนี้ แล้วก็เราก็จะต่อสาย เข้ากับ ตัวกันน้ำนมย้อนแบบนี้ แล้วก็ขวดค่ะ ขวด ต่อเข้าแบบนี้ โอเค ก็เสร็จแล้วหนึ่งข้าง อันนี้เราก็จะเตรียมไปกระตุ้นที่โรงพยาบาลด้วย แล้วก็อันนี้เป็นครีมทาหัวนมเป็น food grade นะคะ คือ ทาแล้วเนี่ยไม่ต้องเช็ดออก คือเด็กสามารถเข้าเต้าได้เลย ของละมุน ประคบร้อนอะ organic product นะคะ ก็คือ เอาออกมาปุ๊บไป อุ่นไมโครเวฟให้มันร้อน ประคบแล้วก็นวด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  แล้วก็ปั๊มนมออก แล้วก็หรือว่าให้ลูกดูดอันเนี้ยช่วยได้ดีมาก ต่อมา เป็นแผ่นซับน้ำนมค่ะ อันนี้เป็นของพีเจน อันนี้มันมีแค่4ชิ้น แต่อันนี้ของโมบี้อ่ะเป็นแพ็ค60ชิ้น แต่อันนี้ก็จะเป็นถุงเก็บน้ำนมค่ะ หม่าม้าก็มีใช้คอตเลอร์ มีใช้ละมุน ใช้โมบี้ประมาณนี้ อันนี้เป็นแพ็ค49ชิ้น ข้างในก็จะเป็นถุงเก็บน้ำนม แบบใสๆอ่ะ ก็เตรียมไปเผื่อ แต่คิดว่าน่าจะยังไม่ได้ใช้ ยังไม่ได้แพ็คกลับมาหรอก เพราะว่าช่วงแรกๆมัน น้ำนมเราก็ยังไม่ได้เยอะ แล้วก็พยาบาลก็จะเอามาเข้าเต้า ถ้าปั๊มแล้วมันมีก็จะให้พี่พยาบาลอ่ะ เขาเอาไปให้ลูกเลย โดยการใช้เป็น cup feeding ก็คือใช้ถ้วย ให้ลูกจิบๆเอา ทั้งหมดที่เราเอาไป ก็เซตนี้เดี๋ยวเราจะใส่กระเป๋า แยกไปอยู่แล้ว ก็จะถือไปต่างหาก ส่วนในนี้ก็คิดว่าเพียงพอ โอเคค่ะ ก็ขอให้คลิปนี้เป็นประโยชน์กับทุกคนละกันเนาะ ว่าแบบเราต้องเตรียมอะไรไปบ้างในการเตรียมตัวไปคลอด คือแต่ละโรงพยาบาลอ่ะมันก็จะมีสิ่งที่ให้เราไม่เหมือนกันว่าแบบอุปกรณ์เครื่องใช้อ่ะมันมีอะไรบ้างก็อันนี้ต้องสอบถามที่โรงพยาบาลเพิ่มเติมอีกทีนึงเนาะ แต่คิดว่าถ้าเอาไปตามที่มาม่าบอกอ่ะก็คงเพียงพอแล้วแหละ ไม่ต้องไปใช้อะไรที่ของที่โรงพยาบาลเพิ่มแล้ว ก็วันไปก็เตรียมของพวกเนี้ยไว้ก่อนแล้วก็ เตรียมใจ ให้เบิกบานเพื่อไปคลอด คุณลูกนะคะอ๋อแล้วก็ ที่ลืมไม่ได้ก็คือคาร์ซีทนะคะของเรา ที่เราต้องเอาคุณลูกเนี่ยนั่งกลับบ้านมา ของเราก็จะใช้เป็นยี่ห้อดูน่า คือมันสามารถแบบ ยกออกมาเป็นรถเข็น แล้วก็ พับเป็นคาร์ซีทได้เลย คือมันสะดวกมาก เราไม่ต้องแบบ เอาลูกไว้ในรถเข็นหนึ่งรอบ แล้วก็อุ้มมาย้ายในคาร์ซีทอีกหนึ่งรอบอ๋อแล้วก็สุดท้ายแล้วก็คือ เครื่องรางที่มาม่าจะพกไป อันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลว่าเพื่อความสบายใจของคุณแม่ ขอให้ลูกคลอดออกมาง่ายๆ แข็งแรงปลอดภัย ไม่ติดขัดเรื่องอะไรระหว่างการคลอดอะไรเงี้ยนะคะ เราก็จะพกไปด้วย โอเค วันนี้ไปแล้วนะคะ เราเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะ ขอบคุณค่ะ